อันธรรมยังอุดิสนาติดนาคาทายโยอนามเสปุญญากรรมนาโอปัจจายาโคนุตระอาจาริโยปการาจามาตาปิตาใจยตกาปิยามะมังสุริโยจันติมาราชาปุนวันตานาราปิชา พลัมมะมาลาจะยอินดาจาโลกาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสชาจามัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตสุขิโหตุปุญญาณิปกจจานิเมสุขันจะติวิธังเทนตุขิปังปะเปทวโมตังอิมินาปุญญาคัมเมนาอิมินาอุติเสนาจา เกปบปังสุลภเพเจวาตันโหปทานาเจตนังเจสันตานิหินาธรรมายาวะนิปานโตมะมังนาสันโตสาปทานเยวะยัตถะโตภเวภเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยมหินามาลาละพันโตโนกาสังกาตนจะวิริเยสุเม พุทธาทิปาะวโรนาโตธรรมโมนาโตวรุตตะโมนาโตปัจเจกพุทธจาสังโฆนาโตตโระมังเตโสตตมานุภาเวนะพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนามาโลกัสังละพันตุมา อาถาสิเมอาคาสิเมยาติมิตาสักะจามีเปตานังทักินังทัชฌาภูเพกมนุษย์สารังนะหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปาริเทวะนาณตังเปตานอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักินาทินาสังคมหิโสปติติตาติการตังหิตายัสสะโอปะกะปติโสยาติธรรมโ จะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุจาจักกตาหุราราปรัญจปิโกนะมันทินังตุมเหหิปุญญพสุตังอนัปปการตีสัพเพสัตตาสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บายด้วยกันทั้งหมดทั้งเส้น อเวราหุนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพาพยาปชาหุนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาหุนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นชาลภาโชาที่เกิดเป็นอันทาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปาปาติกาจงมารับเอากุศลผลลบุญให้ทัวันทัวทุกตัวสัตว์เถิน एथाङ्ग्नो या तेनाङ् होतो शोकेथा होन्तु यातय ขอเดชะทั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมการงานทั้งหลายขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวานขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด โอกาสวันธามิพาตเจติยังสาังสพธาทาเนสุปติติตังสาลิปิกาธาตุมหาโพเิียงทพตรปังสักกางสัทธากายาสวาจสามมนาสเยววันธาเมเตตาธาคต सयने आसने खमने चापी पी था วันทามิพ่านเตสะพังอัปลาทางขมามตะเมผ่านเตมายากตังปนสามินานโมติตาพังสามินากตังปนยังอางทตาพังสาธุสาธุสาธุ อะนุโมทามิอุกกาสะทวาลัตะเยนะกะตังสัพพังอปะลาทังกัมมะตุโนภันเตอุกกาสะกัมมามะภันเตกาเยนะวาจายะวะเจตัสสาวาพุทธเถกุกัมมังปะกะตังมะยายังพุธโปะติขันหะตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวะริตุงวะพุทเ กายเณนวาจายวเจตาสาวะขัมเมกุขัมังปกตังมายายังขัมโมปฏิคันหาตัวเจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะธรรมีกายเณนวาจายวเจตาสาวะสังเขกุขัมังปกตังมายายังสังโฆปฏิคันหาตัวเจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเข อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาโพธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิพออุทิศบุญกุศล แผ่บุญแผ่กุศลให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณทั้งหลายตลอดทั้งมิตรสหายที่รู้จักคุ้นเคยแผ่บุญแผ่กุศลให้แก่ญาติธรรมตลอดถึงพี่ถึงน้องถึงญาติถึงบริวาร ทั้งหลายทั้งปวงแผ่บุญให้แก่เทพเทวาทุกชั้นฟ้าชั้นดินชั้นพลมในเหมือนโลกธาตุแสนโกดจักรวาลอนันตจักรวาลไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแล้วก็แผ่บุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงแกสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่ได้ เกิดมาเป็นเพื่อนร่วมโลกเร่อมทุกข์เกิดแก่เก็บตายขอให้บุญให้กุศลที่ได้ไหว้พระทำวัดเช้าสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาจงแผ่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นน้ำกิตเป็นน้ำใจเหมือนแม่น้ำไหลไปนะที่แห่งใดย่อมยังความชุ่มชื้นสดใสเบิกบานให้เกิดขึ้นแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลายแก่มวลพฤกษาชาติทั้งหลายให้อุดมสมบูรณ์ชั้นใด <c oughs> ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ได้เจริญภาวนาไหวพระสวดมนต์มาตั้งแต่อดีตปัจจุบันก็ <c oughs> ขอให้เป็นประดุดดังน้ำทิพย์ฉลมใจน้ำใจฉลมจิตให้มีความสุขให้มีความเมื่อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน ตามความประสงค์มุ่งหมายคือเพื่อความอยู่สุขอยู่เย็นเพื่อสันติแห่งมนุษย์ยชาติแห่งสรัพสัตทั้งหลายให้มีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาต่อกันและกันขอให้เจริญในศีลในทานในภาวนาเจริญในธรรมขององค์สมเดม็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูผู้เป็นาศาสดาจารย์ สูงสุดเราได้มาอยู่ใกล้คิดมาได้มาเห็นเหตุเห็นการทุกอย่างในปัจจุบันเมื่อเปรียบเทียบย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคสมัยครั้งพุทธกาลมาถึงปัจจุบันไม่มีอะไรเกินความจริงธรรมะที่พระองค์แสดงเหตุการณ์ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจก็ไม่ใช่ว่าไม่มีฉะนั้นให้เราได้สั่งสมบุญสั่งสมบารมีสั่งสมความรู้สั่งสมพลังแห่งธรรมพลังแห่งจิตพลังแห่งบุญแห่งกุศลให้ได้มากที่สุดซึือมซับให้ได้มากที่สุด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยเป็นการก่อการรวบการรวม <c oughs> เมื่อถึงเวลาจะเอามาใช้ซอยอก็จะได้เกิดประโยชน์ได้เกิดคุณค่าแก่พระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนทุกลูปแล้วก็อนุโมทนาบุญไปถึงผู้ที่สนับสนุนการเดินทาง สนับสนุนการได้ปฏิบัติาศาสนกิจแม้กระทั่งผู้ที่สนับสนุนเรื่องของวัตถุทานอาหารการอยู่การกินการฉันตลอดทั้งเ,เจ้าภาพทั้งหลายที่ช่วยในการทำภารกิจนะครับเจ้าภาพดอกไม้เจ้าภาพเครื่องสักการะเจ้าภาพเครื่องบูชา ทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศลอนุโมทนาสาธุการนะครับสาธุสาธุ